'Em all. Gotta catch 'em all.
โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ผมจะมาตอบคำถาม ของพี่คนนี้นะครับ ว่ารถผม ทำเครื่องหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาบอกกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็ไม่ได้หมกอะไรนะครับ ลืมเปิดเบาะให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เพราะตอนนี้ ตอนเช้าครับ มีคนทำกับข้าว นี่ครับ เหมือนปลากิน เพราะเหมือนอยู่นะ เมื่อคืนเอ้ย เมื่อคืนอะตอนกลางคืนอะ เหมือนไอ้เหี้ย เหมือนมากๆ ดูดู โอ้โห มาดูอีด้านนะครับ ก็สภาพก็เดิมเดิมอยู่นะครับ ตำรวจจับไม่ได้ ผมไม่ได้เอาไปไหน นี่ครับ เหมือนหรือเปล่าครับ ผมไปเห็นพี่คนหนึ่งนะ พี่คนหนึ่งในเพจ เอ้ยในในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มเบลร้อยนะ น่าจะ น่าจะใช่ เขาไปขัดนะครับ เอา เอาอะไรนะ แปรงฟัน ใส่ ใส่อะไรนะ น้ำมัน หรือใส่ไอ้แฟบนะ มา ขัดขัดขัด แล้วก็คราบน้ำมันมันจะออกมาใส่แบบนี้ แม่งไปไปโม้เขา ว่าไอ้อะทำทำเครื่องนะครับ หมดแล้วครับ เพื่อนในกลุ่มชื่อ อ๋อ ลูกสูบเหรอครับ ลูกไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วคราวนี้เปิดกองนะครับ เปิดกองใส่กองเปลือย นะครับ ใส่กองเปลือย แล้วก็ อันนี้สายสายระบายนะครับ นี่นะครับ สายระบาย ไม่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นสายน้ำมัน ใส่ครับ เพื่อนให้มานะครับ แล้วกองน้ำมัน กองน้ำมันนะครับ อ่า เรามาดูอีกฝากหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้สายหลอกนะครับ ไอสายระบายเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มออโต้ลูปใหม่นะครับ เพราะตอนนั้นมันแตกนะครับ นะครับ น้ำมันเต็มนี่เลย แล้วก็ อะไรนะ นี่ครับที่ผมสอนไปคลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะ ว่าคลิปนั้นอะ มันยังไงไม่รู้ มันไม่ค่อยดี มีคนมาตำหนิโคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะเอาสมุดที่ ผมไปอ่านมานะครับ มาบอกอีกทีนะครับ นี่ แล้วก็ ตอนนั้น ใส่กล่องแดดนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ ใส่กล่องเดิม กล่องแดดแม่งหายไอสัตว์ แค่นี้แหละครับ เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไร คอยก็คอยเดิมนะครับ อืม ไอหัวเทียนก็หัวเทียนเดิมนะครับ ไม่ใช่หัวเทียนอะไร คาบูก็คาบูเดิมนะครับ ปากเล็กๆครับ ปากปากประมาณนี้มั้งเนี่ย ประมาณเนี้ย นี่แหละ ท่อไม่เยอะเลย ท่อก็ท่อเดิมนะครับ สเตอร์สเตอร์สิบสี่สามสิบหกนะครับ โอ้ ผมผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ เพราะผมบอกไปหมดแล้วนะครับ พี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้ พี่คนนี้ เอ้ยถามผมนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้าง ครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กระตุกแล้วกระตุกนิดหน่อย